สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม หลังจากน้ำเชียร์เกริ่นจากคลิปอาจารย์แก่งคอยให้เอฟซีได้ฟังแล้ว ว่าน้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขของปู่เพิ่นมาจากนครพนมนะคะ มาจากนครพนม กราบขอบพระคุณแนวทางปู่ทุกรูปเด้อค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นเมตตาโทรเข้ามาบอกน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ค่ะ เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นเอฟซีแฟนคลับของน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นแม่เอฟซี พ่อเอฟซี เอื้อยอ้ายค่ะ ที่เพิ่นอยากนำเสนอเลขที่แม่นๆ ค่ะ แม่นๆ ค่ะ ก็ติดต่อน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะ เบอร์โทรน้ำเชียร์ 0925615817 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ปู่เพิ่นว่าเอาเลขบนไปลงให้แน่น้ำเชียร์ ให้เอฟซีได้เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งไปก่อน มันเข้าดี ปู่ก็เลยอยากแบ่งปันค่ะ เข้าหรือบ่เข้า ไปเบิ่งกันงวดนี้วันที่ 1 เมษายน 68 เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่นครพนม กราบขอบพระคุณแนวทางปู่เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยมน้ำเชียร์
ค่ะ ปู่อยู่ไสน้อค่ะ
อยู่แถบๆ ลุ่มแม่น้ำโขงพี้ละ
โอ้ ปู่ เสียงหมาหอนเลย
เออ เสียงหมาเห่าเลย
อยู่แถบๆ ทางแม่น้ำโขงหมาหอนเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สงสัยเลขปู่สิขลังอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
อยู่ป่าใหญ่ อยู่ป่าใหญ่
ค่ะ เอาค่ะปู่ เป็นจังไดค่ะ คือได้โทรหาน้ำเชียร์ เลขเข้าดีบ่ค่ะปู่
เออ เลขวิ่งมัน เลขวิ่งสองโตเลขวิ่งสองโต
ค่ะ
ทั้งที่มันก็มาทั้งสองโต แต่ว่ามันเป็นเลขบนอย่างเดียวเด้
บนอย่างเดียวน้ำเชียร์มักอยู่ค่ะปู่
เออ บนอย่างเดียว
ค่ะ เข้ามาจักงวดแล้วค่ะปู่ น้ำเชียร์อยากสอบถามให้เอฟซีเพิ่นได้ฟังนำค่ะ
โอ้ ไล่มาตั้งแต่พฤษภา พฤษภาปี 67
โอ้
พฤษภาปี 67 แต่ว่าจับคู่มันก็เข้าแน่ บ่เข้าแน่นะ แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่พลาดเลย
ค่ะ
เออ 3 กับเลข 3 กับเลข 6
3 กับ 6 กอดกันตัวนี้ปู่
แม่น
ค่ะ
กอดกันมาลองซองเนี่ย
ปีนี้ทันได้หลุด ทันได้พลาดแม่นบ่ค่ะปู่
ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ว่า โอ้ย เห็นช่องน้ำเชียร์เพิ่น พวกเอฟซี เพราะว่าอาตมาก็เที่ยวเบิ่งอยู่เรื่อยนะ
ค่ะปู่
เที่ยวเบิ่งอยู่เรื่อย ก็เลยว่า เออ เอามาแบ่งปัน พอเป็นแนวทางเปรียบเทียบเนี่ย เขาเจ้าก็คือสิดีเด้ ว่าคันมันอันนี้
ค่ะ สาธุค่ะปู่
กะปิกะปอย คันมันกะปิกะปอยก็สิบ่อยากว่าดอกว่า แต่ว่าอันนี้มันก็แม่นมาตลอดนะ มันก็เข้ามาตลอด
กะปิดกะปอยนี่ ปู่ คันกะปิดกะปอยแบบว่า เข้าสามหลุดหนึ่ง เข้าสองหลุดหนึ่ง น้ำเชียก็เอาอยู่ดิปู่
บ่ ตัวนี้ยาวมาเลยพุ้นน่ะ ตั้งแต่พฤษภา
คันยาวนี่ก็ดีเลยค่ะปู่
เออ เอาไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นนั่นมักสายวิ่งสายแล่นหรือสายอันนี้ก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เอาปู่
ลองเบิ่งดู
ค่ะ งวดนี้วิ่งหยังค่ะปู่
สองโตบนเด้อ
ค่ะ
0 กับ 5
0 กับ 5 ค่ะท่านผู้ชม 0 กับ 5 ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว หรือว่ากอดกันเหมือนงวดที่แล้วค่ะ
เออ สองตัวนี่แน่นอน
ประกบคู่ ประกบคู่นะคะปู่
เออ ประกบคู่
ค่ะ
จับสามตัวให้เลย จับสามตัวให้เลย
สามตัวค่ะ
205
205
กับ 705
705 ค่ะ
เออ สองตัวบนกับ 05
05 ค่ะ
เพราะว่าที่คำนวณเบิ่งนั่น 5 มันอยู่หลักหน่วยบนนะ
ค่ะ อัน
แค่นี้แหละ
แต่ว่าอันน้ำเชียขออนุญาตได้บ่ค่ะปู่ เพราะว่า
ว่า
ปู่ประกบ 205 705 บัดนี้ปู่เพิ่นให้สองตัวบนคู่เดียวคือ 05 บัดมันจะเหลือ 02 กับ 07 ได้บ่ค่ะปู่
ก็ได้อยู่
คือบ่ค่ะ
มันอยู่ในหั่นล่ะ มันอยู่ในหั่นล่ะ มันวนอยู่ในหั่นล่ะ
ยังว่าอยู่นี่ค่ะปู่
เออ ลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ่ง บางทีบางทีหลักหน่วยของอาตมามันอาจสิคลาดเคลื่อนก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าห้างวดแล้วเด้ คันว่า 5 อยู่หลักหน่วย เกี่ยวก่อน 3 อยู่หลักหน่วยจังซี้มันก็มาหลักหน่วย 7 อยู่หลักหน่วย 0 อยู่หลักหน่วยจังซี้มันก็มาหลักหน่วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็คำนวณได้ 5 หลักหน่วย
75 ก็ได้เด้ค่ะท่านผู้ชม อ๋อ มันสิวนอยู่นี่ล่ะ พี่น้องเอฟซีตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เออ อยู่ในเลข 0 เลข 2 เลข 7 เลข 5 นี่แหละ
ค่ะ ตัดเอา 75 บ่มักบ่ค่ะปู่
ฮะ
75 มักบ่ค่ะ
เออ คันสำรองก็มัน สำรองมันก็มี 75 แหละ จับสองคู่พร้อมเด้ 05 กับ 75
แต่ปู่ก็มัก 05 แฮงค่ะ
คันว่าตัวเดียวก็ 05 แหละ
คันว่าตัวเดียว 05 ค่ะท่านผู้ชม
พอตัวนี้หันก็พอได้เฮ็ดได้สร้างในจักหน่อยอยู่
โอ้ ค่ะ โอ้ ปู่บ่โทรหาน้ำเชียแต่ปีใหม่เนาะค่ะปู่
โอ้ย เกรงใจเซียนเพิ่นก็หลายอยู่เนาะ
โอ้ย เกรงใจเซียนเพิ่นก็หลายค่ะ เอาเป็น
เห็นว่าเลขมันแน่น เลขมัน โอ้ มันเดินดีตัวนี้ พอเอาไปแบ่งปัน
แล้วน้ำเชียร์สิโทรตามปู่บัดนี้ค่ะ ค่ะ
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ล่างบ่เฮ็ดบ่ค่ะปู่
ฮะ
ล่างปู่บ่เฮ็ดบ่ค่ะ
บ่ บ่ค่อยถนัด บ่มัก
บ่ถนัดค่ะ หลายคนอยู่เด้ค่ะ ปู่เซียนน้ำเชียร์เพิ่นว่าบ่มักล่างค่ะ
อีหลี บ่ค่อยมักเลย
ค่ะ เลขล่าง บ่มักล่าง
เลขบนนี่ เลขบนนี่ล่ะกินกงกลัวมัน
ค่ะ มุกมุกค่ะ
เออ ให้ช่วงให้เซาเด้อ เก่ามาเชียร์เบิ่งอยู่ ค่ะ ติดตามอยู่
ไคแน่ขึ้นแล้วล่ะปู่ ค่ะ
เฮ็ดให้เจริญเจริญ ทั้งพวกเอฟซีผู้ติดตามนำเชียร์ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดไป
ค่ะ สาธุ สมพรปากปู่เด้อ ขอให้ปู่อยู่ดีมีแฮง น้ำเชียร์ก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะปู่
จ้า ค่ะ สาธุ สาธุ
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่น้ำเชียร์นำเสนอปู่มาจากนครพนมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปู่เพิ่นว่าเลขวิ่งสองตัวบน ก็คือพี่สาวยโสที่เฒ่า ก็คือปู่อารมณ์ดีเด้
ครับ
เดี๋ยวนี้สองตัวมาหนึ่งตัวตอนนี้ค่ะ
เดินดีบ่
เดินดีช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ได้ 0 กับ 5 เด้อค่ะท่านผู้ชม ได้ 0 กับ 5 0 กับ 5 ปู่ประกบคู่ให้ 205 705 ค่ะ สองตัวบน ปู่มัก 05 กับ 75 ส่วน 02 กับ 07 น้ำเชียร์ขอปู่แม่เฒ่า ขอตัวนี้เห็นบ่นี่
ตัดเนาะ
ตัดค่ะ ตัด แต่ว่าตอนนี้ 5 ดังมากค่ะท่านผู้ชม 5 ดังมากสูตรนี่ค่ะ ที่จริงเพิ่นส่งให้น้ำเชียร์แต่ละอาจารย์ แต่ต่องวดเพิ่นเด้ค่ะ 5 เพราะว่างวดว่าหันเพิ่นได้สามหลักหน่วย
ครับ
ค่ะ เพิ่งจะมาเห็นงวดสองงวดหนึ่งเด้ค่ะ น่าจะเป็นงวดนี้นะ งวดที่สามที่น้ำเชียร์เห็น 5 หลักหน่วยดังมากตอนนี้ ดังสิเป็นจังใดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะให้ออกอยู่บ่เลขดัง 5 หลักหน่วยเนาะ
ครับ
ค่ะ กะถึงเอาตัดของปู่มาเป็น 02 กับ 07 นี่แหม ค่ะ
กันไว้
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม กันไว้ค่ะ ปู่มาใหม่เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม 5 ดังมากค่ะ 5 ดังมาก 5 อีหยังค่ะ 5 ก็สิลบไป พี่สาวนี่แล้วค่ะ
ลบไป 6 นี่บ่
ลบไป 6 กันอีกเลย
ครับ
มันดังเนาะเฒ่า แต้มเดียวเนาะ เอา คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม คลิปต่อไปน้ำเชียร์จะนำเสนอเลขของพี่สาวยโสประกบกับปู่นะคะ
ครับ
ได้สี่คู่บนนะคะ สี่คู่บนมาแล้วปู่ค่ะ ที่ว่าแม่นค่ะ ที่เพิ่นให้สูตรเก่ามาเชียร์แล้วก็คลิปต่อไปน้ำเชียร์ก็สิพาไปเบิ่งของแปลกพร้อม
ครับ
ของประหลาดพร้อมค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งข้างคามีโชคมีลาภเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่ว่ากินกวมๆ เลยงวดนี้ <laughs> กินกวมๆ โอ้ ปู่แต่ละรูปค่ะ ปู่อารมณ์ดี น้ำเชียร์ตามบ่ทันนะคะท่านผู้ชม มุกเพิ่นหลายค่ะ เอา เดี๋ยวไปถ่าน้ำเชียร์อีก รอๆ กลางๆ เด้อค่ะ น้ำเชียร์จะไปสรุปให้เอฟซีเบิ่งอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากเลขวิ่งมาแรง มันพลาด มันหลุดไปเนาะค่ะท่านผู้ชม สลับปรับเปลี่ยนมา มาเอาเลขสองตัวหรือสามตัวบนชนกันให้เอฟซีเป็นหลากหลายสีสัน หลากหลายแนวทาง และหลากหลายความคิดให้เอฟซีได้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ สลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะ เบิ่งด้วยความบันเทิงก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ก็เต็มที่ค่ะ ที่เฮ็ดให้เอฟซีเบิ่งแต่ละคลิปค่ะท่านผู้ชม บ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวค่ะ นั่งจนเครียดพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม ที่จะได้มาแต่ละคลิป ถ้าเลขเพิ่นมาชนกัน แล้วมันก็ไปติดตัวดับ ดับปานใดน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ก็เอาไปเลย ลงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวนี้ดับมันบ่ค่อยอยู่คือแม่ กทม. ว่าน่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ส่วนที่อยู่ก็คืออยู่ ส่วนที่เคยอยู่ก็มาพลาดเลขดับเนาะค่ะ ก็เฮ็ดเพื่อเอฟซี เพราะว่าเพิ่นคอยเบิ่งคลิปเฮาทุกมื้อ คอยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเชียร์ เก้ามาเชียร์ อูน้ำชัยทุกมื้อค่ะ ขอบพระคุณเอฟซีที่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ป๋าเด้อค่ะ น้ำเชียร์ก็จะพยายามหาแนวทางที่แม่นๆ มาฝากเพิ่นค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดแหน่ เอฟซีก็ซอยป้อนข้อมูลแนวทางตัวเลขให้อยู่ในไลน์มาเรื่อยๆ ค่ะ เพิ่นก็บ่ถิ่มเฮาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ